คนที่เกิดในวันอังคาร คนเกิดวันอังคารนะ เกิดมาเนี่ย พร้อมกับ บุญเก่าที่ เป็นคนอุปถัมภ์ ผู้หลักผู้ใหญ่มาดีมั้ง พอเกิดมาในภพชาตินี้เนี่ย คนเกิดวันอังคารส่วนมากเลย ก็จะเป็นคนที่ ผู้ใหญ่อะ โปรดปราน ผู้ใหญ่นี่เริ่มจาก ในครอบครัวใช่ไหม คุณ ปู่คุณย่าคุณตาคุณยายลุงป้าน้าอาก็แล้วแต่ รู้สึกเอ็นดูเด็กที่เกิดวันอังคารเนี่ยเป็นพิเศษ ทีนี้ จุดแข็งของคนเกิดวันอังคารมันก็เลย ไปจนถึง การ ที่ได้ทำการทำงานแล้ว ตำแหน่งหน้าที่เจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็วนะ นั่นคือสิ่งที่วันอื่นนะทำไม่ได้ คือเสน่ห์ของคนเกิดวันอังคารเนี่ย มันอยู่ที่ความจริงใจไง บางทีอาจารย์ต้องบอกว่า คนเกิดวันอังคารเนี่ย จริงใจจนน่ากลัวตัวเองจะเดือดร้อนเพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเลย เรื่องที่เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องพูดต้องบอกก็ได้ แต่คนเกิดวันอังคารน่ะเหมือนกับว่า พูดหรือว่าบอกหมดทุกเม็ดเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้ หลายต่อหลายอย่าง มัน ติดขัดเพราะ คนที่เขารับฟังสิ่งที่เราพูดนั้น เขาเข้าใจผิด เอาพวกเราเข้าใจไหมว่าหลายต่อหลายครั้งนะ เรื่องทุกเรื่องอะที่เราคิดอย่างหนึ่งแล้วเราพูดออกไปอะ คนที่เขารับฟังเขาอาจจะไม่ได้แปลความตรงกันทุกเรื่องหรือทุกบริบทได้ใช่ป่ะ ดังนั้นคนเกิดวันอังคารก็เป็นคนจริงใจดีอยู่แล้วแต่ว่า ให้พยายามค่อยๆถ่ายทอดอย่าไปทำอะไรที่มัน เร็วเกินไปตัดสินใจเร็วเกินไปพูดเร็วเกินไป ออกตัวเร็วเกินไป <laughs> อ่าพูดถึงการออกตัวเร็วคนเกิดวันอังคารนี่ ในทางโหราศาสตร์แล้วถือว่าเป็นธาตุลมนะเพราะเราเห็นลมที่พัดไปมาไหม พัดอย่างรวดเร็วเลยนะ ขับรถเร็วพูดเร็วคิดเร็วทำเร็วคิดแล้วพูดเลยอะไรทำนองนี้ของเกิดวันอังคาร มันก็อาจจะต้อง ตามมาด้วยการที่มีอะไรผิดบ้างพลาดบ้าง แล้วนั้นก็ต้องตามไปแก้ไขใช่ไหม แต่จุดแข็งของเกิดวันอังคารอย่างหนึ่งคือ เป็นคนที่ลุย ขาลุย สามารถทำอะไรที่ บางคนกลัว ที่จะทำ บางคนรู้สึก ว่ามันมีความเสี่ยงภัยบางคนรู้สึกว่ามันจะลำบากแต่ถ้าเกิดวันอังคาร ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะตัวเองรู้ตัวตัวเองมีดีอยู่ในตัวมีคนที่ พร้อมจะ รักพร้อมที่จะ สนับสนุนอยู่แล้วดังนั้นเวลาทำอะไรเนี่ยมันก็ จะมีความ ลำพองใจอยู่ลึกๆว่า เราเอาอยู่เราทำได้ จึงเป็นคนที่ขาลุยไง เออถ้าเอาแบบ วัยรุ่นเนี่ย ใครที่กล้าเปิดฉากพูดเปิดฉากลงมืออะไรก่อนชาวบ้านเขาเนี่ย ส่วนมากเกิดวันอังคารดังนั้น จุดแข็งของเกิดวันอังคารถ้ามองในแง่ของ การกู้วิกฤตหรือธุรกิจการเงินการทองเนี่ย ก็คือการรู้จักที่จะ ริเริ่ม ลงทุน ลงแรง คนเกิดวันอังคารกล้านะ มีความกล้า ที่จะ ทำอะไรแบบ จะเป็นคนแรกๆ ที่เสี่ยงก่อนชาวบ้าน พวกเราเคยได้ยิน คำพูดที่ว่า คนที่จะรวยกว่าเขาเนี่ย มันอาจจะต้อง ยอมเสี่ยงมากกว่าคนอื่นไง คือไม่ได้พูดว่าเสี่ยงแล้วจะต้องสำเร็จทุกคนหรือว่าทุกครั้งอะไรทำนองนั้นนะคนที่รวยที่สุดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรสำเร็จในครั้งแรกนะ แต่โดยหลักแล้วอ่ะโดยหลักแล้วเนี่ย การ กล้าเสี่ยง มันจะตามมาด้วย ความเป็นไปได้ที่มันจะสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่ได้เสี่ยง ทีนี้คนเกิดวันอังคารเนี่ย ในบรรดาเจ็ดวันเนี่ย เขากล้าเสี่ยงมากที่สุดไง นั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่า คนกล้าเสี่ยงมากๆก็แน่นอนก็อาจจะมีล้มเหลว แต่บางครั้งมันอาจจะสำเร็จ แล้วถ้าจังหวะที่มันสำเร็จเกิดมันสำเร็จท่วมท้นขึ้นมา มันก็คือรางวัลชีวิตของคนเกิดวันอังคารไง เอาเป็นว่า ถ้าในหน้าตักมีทรัพยากรอยู่เท่าๆกันเนี่ย คนเกิดวันอังคารเนี่ยกล้าที่จะเสี่ยงมากที่สุด ดังนั้นถามว่าความหวือหวาของชีวิตน่ะการที่ดวงจะตกดวงจะขึ้นสุดๆเนี่ย คนเกิดวันอังคารก็เร้าใจที่สุดนะ ย้ำอีกทีนึงว่ามันมีโอกาสอยู่แล้วล่ะ ที่มันจะล้มเหลวแล้วก็สำเร็จ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าจังหวะไหนที่ มันจะเสี่ยง หรือจังหวะไหนที่มันจะโชคดีใช่ไหมแล้วก็ตรวจดวงชะตาส่วนตัวได้อันนั้นไม่ยาก การตรวจดวงชะตาส่วนตัวนี่ทำให้รู้ได้อยู่แล้วว่า เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะโดนใช่ไหม แต่การที่เราจะรู้จุดอ่อนตัวเองข้อหนึ่งก็คือ เราระวังเรื่องของ เอ่อความสำเร็จที่ได้มาแล้วเก็บไว้ไม่ได้รั่วไหลออกไป เช่นจริงใจมากบอกคนอื่นทุกอย่างเลยจนคนอื่นเขาเอ่อเอาไปทำจนตัวเองเหมือนกับ มีแต่คนก๊อปปี้อะไรเงี้ยเพราะว่าไปรู้ความลับหรือ ได้เงินง่ายใช้เงินง่ายเงินรั่วไหลมากในบรรดาเกิดเจ็ดวันนะคนเกิดวันอังคารแล้วมีจุดรอยรั่วทางด้านการเงินสูง สูงในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ให้แบบทีเดียวเยอะๆก็ได้นะ แต่เสียเงินใช้จ่ายไปเรื่อยๆด้วยอารมณ์ ก็พูดไปแล้วเกิดวันอังคารคิดเร็วเกินไปไง บางทีในการคิดเร็วเกินไปอ่ะมันก็อาจจะทำให้ เสียเงินเร็วเกินไป <laughs> เอออ่ะแล้วไงต่อเราเองก็สามารถนะ สามารถที่จะ ลดความเร็วในการตัดสินใจได้ สามารถที่จะลดรอยรั่วทางด้านการเงินน่ะ อ่ะสมมติเราอยากใช้จ่ายเรื่องอะไรใช่ไหม เรารู้ตัวแล้วเราเป็นคนคิดเร็วพูดเร็วบางทีแบบ อยากได้ก็แบบ ซื้อเลยอะไรเงี้ย แหม หาเงินได้หนึ่งหมื่นก็หมดหมื่น หนึ่งแสนก็หมดแสนหาเงินได้หนึ่งล้านก็หมดล้านหาเงินได้สิบล้านร้อยล้านก็หมด มันก็อาจจะ <laughs> ขาดความรู้สึกว่าตัวเองมั่นคงไงฉะนั้น คิดสักหนึ่งวันสองวันสามวันแล้วค่อย จ่ายเงินหรือลงทุนไปก็จะดีขึ้น ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาชื่อสกุลให้อาจารย์อาจารย์ทำให้สองอย่าง พร้อมกันเลยนะอย่างแรกคือ อาจารย์ก็จะเอาชื่อสกุลคนเกิดวันอังคารน่ะ มาเขียนลงไปในยันมหาเศรษฐีปลุกเสกให้เป็นคนที่เรียกทรัพย์รับโชคโดยตรง แล้วอีกประการหนึ่งก็คือ ในฤกษ์งามยามดีอาจารย์ก็จะจุด เทียนสิริมงคลร้อยแปดประการเนี่ยขานชื่อคนเกิดวันอังคารต่อหน้าองค์เทพว่าผู้นี้ที่เกิดวันอังคารชื่อนี้สกุลนี้มีความตั้งใจจริง ที่จะสร้างตัวสร้างครอบครัว นะให้สำเร็จให้ร่ำรวยขอท่านโปรดประทานพร เทียนเนี่ยอาจารย์อธิษฐานจิตแล้วก็ว่าคาถาแล้วก็จุดต่อหน้าองค์เทพให้พวกเรา ส่วนยันมหาเศรษฐีเราเอา ไปวางบูชาที่หิ้งพระห้องพระเอาวางตรงที่เก็บเงินก็ได้บางคนอยากจะแขวนหรืออยากจะ ตั้งโต๊ะเพราะ ข้างหลังมีที่แขวนมีที่ตั้งโต๊ะอาจารย์ให้กรอบสวยๆอย่างนี้ไปเลยนะแล้วเกิดวันอังคารก็ส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์ อาจารย์ทำยันต์มหาเศรษฐีให้เฉพาะคนที่เขียนคนที่เห็นคลิปนี้เนี่ยอาจารย์จุดเทียนสิริมงคลร้อยแปดประการให้ด้วยดังนั้นเมื่อใครได้ไปแล้วนะได้พลังครบถ้วนก็ขอให้เป็นผู้โชคดีที่ได้ครอบครอง